สิ่งที่สำคัญด้วยนะครับรวมถึงอาหารที่เราใช้อย่างอาหารไทยเนี่ยคือแน่นอนต้องใช้แก๊สและยิ่งแบบมีกลิ่นที่หอมขึ้นรสชาติอร่อยมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับ
ตะกี้เหมือนแชร์บนเวทีพี่แซมบอกว่าที่ร้านมาการองก็ขายเบอร์แกะด้วย
เออใช่เตาอบนี้ต่อเข้า World Gas แล้วใช่ครับผม
ครับ เออมันทำให้รสชาติมาการองของเรามันหอมกลิ่นอะไร
ใช่มันจะช่วยของเรื่องกลิ่นครับแล้วก็ยิ่งเป็นเมนูที่เป็นแบบเมนูผัดเมนูทอดอะไรเงี้ยผมว่าแก๊สนี่คือเหมาะสมมากครับเหมาะสมกับอาหารไทยมาก
เอออ่ะให้ฝากเลยครับฝาก
ได้ครับฝากนะครับฝากทุกบ้านเลยแล้วกันครับแล้วก็ทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ใช้แก๊สอยู่นะครับก็อยากแนะนำให้ใช้
แก๊ส
World Gas นะครับ
อ่ะพี่จ๋าเดี๋ยวจะมีละครเนาะเออซีรีส์ครับ
ละครซีรีส์
ใช่ครับก็จะมีซีรีส์กำลังถ่ายทำอยู่ใกล้จะเสร็จแล้วตอนนี้ก็คือเกิน
เรา ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมก็ Beauty Newbie ครับเล่นกับพี่ใบเฟิร์นพิมชนกครับ
เออเป็นยังไงบ้างครับร่วมงานกับใบเฟิร์นครับ
โหดีมากครับด้วยความที่พี่เฟิร์นเขาแบบ professional มากๆเราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างและการรับส่งอารมณ์เนี่ยพอเขายิ่งแบบ professional มากๆมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราส่งอารมณ์กลับไปได้ดีครับ
ถ่ายไปกี่เปอร์เซ็นต์นะคะตอนนี้
ตอนนี้น่าจะประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ แล้วครับใกล้แล้วครับใช่
แต่ว่าเทคิวให้แน่นๆเลยปะ
ใช่เทคิวครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตด้วย
อ๋อ
ก็เลยจะรีบถ่ายให้เคลียร์ของละครให้จบให้เร็วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะได้ซ้อมของคอนเสิร์ตได้อย่างเต็มที่ครับ
ก็คืออ่านอกจากนี้จะมีคอนเสิร์ต
ใช่ก็คือหลังจากที่ถ่ายซีรีส์จบเนี่ยครับก็จะเป็นตัวที่จะต้องซ้อมของคอนเสิร์ต
ครับ
fan meet ละที่จะจัดที่ไบเทคบางนานะครับวันที่
ครับ
สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับใช่
ความพร้อมหรือเซอร์ไพรส์เราจะได้เห็นอะไรแบบ
โหจัดเต็มแน่นอนครับเพราะว่าต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มแรกเลยคือผมร่วมคิดคอนเซปต์ทุกอย่างเลยตั้งแต่แรกจนถึงแบบ
ครับ
production ไฟอยากได้แบบไหน prop อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับโชว์ทุกอย่างอยากเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราร่วมทุก process จริงๆของมันอะไรอย่างเงี้ยครับเรารับรองเลยว่าจะต้องออกมาดีแน่นอน
อันนี้มีกี่รอบอะไรเนี่ยเรา
ตอนนี้จะเปิดวันที่ สิบเจ็ด ก่อนครับ
อ๋อ
ใช่
ถ้าถ้าแบบว่าแฟนคลับล้นหลามมันเรียกร้องหนักขึ้นมันจะมีไหมสอง
ก็อาจจะมีโอกาสก็อาจจะรอติดตามรอติดตามครับ
เออเนาะ แขกอะไรตอนนี้เรามีเพลงหรือ list แขกที่อะไรมัน
ตอนนี้อยู่ในอยู่ในช่วง process ที่วางโครงเพิ่งเรียบร้อยครับผมก็เดี๋ยวจะมีการลง detail แล้วว่าเพลงอะไรบ้างแขกเป็นใครบ้าง guest เป็นใครบ้าง
แสดงว่าเราลงเต็มตัวเลยใช่ไหมแบบ
ใช่ลงลงไปเรียกว่าลงไปทุกแบบกระบวนการของการทำคอนเสิร์ตนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
เหมือนแบบว่าถ่ายทอดออกมาเป็นตัวเรา
มากๆเลยครับต้องบอกว่าทุกอย่างที่แบบสื่อออกมาคือมีความหมายของมันตั้งแต่ไอ้บงที่เป็น light stick อะครับคือก็เป็นผมเป็นคนร่วมดีไซน์เลยตั้งแต่ตัวแท่งไฟอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทุกอย่างจะ represent ตัวเองมากที่สุดครับผม
เซอร์ไพรส์เราจะได้เห็นอะไรไหมหลายคนแบบตอนนี้โชว์เวลาแบบโอ้ยมีหมดลิงมีปีกอะไรนะพี่โอ้ยความ
เออกดสลิง
ต้องรอติดตามผมว่าผมจัดเต็มแน่นอนผมเต็มที่มากครับใช่
อลังการ หรอ เออแต่แต่ moment ถ้าแบบนั้นเราจะได้เห็นในใน part ของวินไหมครับ
ผมว่าน่าจะได้เห็นนะน่าจะได้เห็นนะ
เนาะ เออน่าจะแบบเออเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ feel เท่ๆครับ
อาจจะเห็นเห็นวินโหนสลิงลงมาหรืออะ
ตีลังกา
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยเพิ่งถ่าย
ไร
spot เสร็จแล้วก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทุกคนน่าจะได้เห็นแบบตัว
เออ
spot ของตัวเอ่อคอนคอนเสิร์ต fan meet ของผมครับว่ามันจะออกเป็นรูปแบบไหน
นอกจากนั้นเดี๋ยวเราจะมี Starlympic แน่นอนวินก็จะมี
ใช่ Starlympic ด้วยใช่ครับผมก็จะอยู่ใน
part โชว์ด้วย
part โชว์ครับก็ก็รอติดตามดูว่าเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าจัดเต็มมาก
ใช่
คือเรียกว่าเป็น Super Bowl เลยของไทยแลนด์
แต่ละทีมคือเอาจริงเอาจังมากนะเท่าที่ไปดูอ่ะ
Super Bowl เลย เอาจริงมากทุกคนซ้อมกันอย่างเต็มที่มากๆครับผมก็น่าจะสนุกมากๆแล้วก็นักแสดงเยอะมากๆศิลปินเยอะมากๆครับ
เออ แต่แต่ part โชว์ของวินมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนอะไรเป็นกีฬาหรือเป็นอะไร
ต้องรอติดตามครับ
อ๋ อ
เพิ่งคุยไปเองว่าแบบแต่ตื่นเต้นมากแล้วก็เป็นอะไรที่ใหม่มากๆที่ยังไม่เคยทำเหมือนกันใช่
เราได้ลงคิวไปทรงไปซ้อมอะไร
เรื่อง stage
เออไปซ้อมเราต้อง
กับเขาเออ
เริ่มแล้วครับตอนนี้เริ่มแล้วครับเริ่มมีการซ้อมแล้วครับแล้วก็เริ่ม run คิวแล้วว่าของใครจะเป็นยังไง part ไหน
เออมันเป็นการรวมของ จี เอ็ม ทั้งทั้งทั้งตึกเลยเนาะวินเรามีแบบเชียร์หรืออะไรกีฬาอะไร
ใช่ศิลปินเยอะมากเรียกว่าวันนั้นถามไปเหมือนจะประมาณร้อยยี่สิบหกท่านอะไรอย่างเงี้ยครับก็โอ้โหทั้งตึกเลยเยอะมากๆครับน่าจะเป็นการรวมนอกจาก outing ก็คืองานนี้แหละครับที่แบบศิลปินเยอะขนาดนี้
โอกาสที่จะได้ลงเล่นด้วยมีหรือว่าไงครับที่เราในใน
ผมไม่ได้ลงผมกลัวเจ็บ
part โชว์อ๋อ
<laughs> ผมกลัวเจ็บเพราะว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวผมเจ็บไปแล้วแบบมันใกล้คอนเสิร์ตแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบโชว์ดีกว่าใช่
แต่เรามีเชียร์หรือกีฬาอะไรเป็นพิเศษไหมปกติมี
เชียร์บอลส่วนตัวชอบบอลชอบแบดอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปเชียร์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกัน
ชอบบอล
เราเป็นหน่วยเสียงดีกว่าเนาะ
หน่วย
หน่วยเสียงหน่วยเสียงใช้เสียง
เสียงเสียงดีกว่า
<laughs> ใช้เสียงใช้เสียง
เดี๋ยวจะมีธุรกิจด้วย
ใช่ครับ
อ่าเป็น
ใช่ก็ขออนุญาตฝากวันเปิดตัวที่ร้านสุรีด้วยนะครับที่ เอ็มสเฟียร์วันที่หนึ่งนี้นะครับผมก็จะเป็น permanent store ที่แรกนะครับที่มีรูปแบบของ seating อย่างเต็มรูปแบบแล้วก็จะมีเมนูที่เพิ่มมาจากที่ไม่เคยมีมาก่อนหลากหลายเมนูเลยครับก็อยากให้ทุกคนติดตาม
อันอันนี้เราเราเป็นเป็น ตัวธุรกิจของเรา
ใช่เป็นธุรกิจที่ร่วมกับเอ่อพี่สาวครับผมก็ทำด้วยกันแล้วก็ออกมาเป็นร้านสุรีในทุกวันนี้ครับ ใช่
ทำไมถึงสนใจถึง
ธุรกิจ
ขนมมาการอง
ขนมใช่ไหมเพราะว่าจริงๆคือผมเป็นคนชอบทานอยู่แล้วเริ่มจากเราชอบทานพี่สาวก็ชอบทานเป็นครอบครัวที่แบบชอบสรรหาของกินอร่อยๆมากินอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มีโอกาสที่แบบได้บินไปต่างประเทศเยอะทีนี้พอเราได้ไอเดียมาการองที่เป็นแบบว่าเมกะเมการอนเป็นแบบหนาๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอยากจะลองมาทำในรูปแบบของตัวเองแล้วก็ลองให้คนไทยได้ลองได้ลองทานครับ
ก็เดี๋ยวเจอกันวันตัวเนาะ
ใช่ก็เดี๋ยวเจอกันวันที่หนึ่งครับ
คนแบบ
เออหลายคนแบบเห็นอยากเห็น moment ว่าไบร์ทเจอไบร์ทไหมมันเดี๋ยวจะมีงานคู่กันกับไบร์ทไหม
ไหมอะไรไหม
วันที่หนึ่งนี่มีงานคู่กันครับผมก็จะก็จะช่วงนี้เขาก็บินบ่อยด้วยครับผมก็เดี๋ยวจะเป็นการเรียกว่าเจอครั้งแรกอย่างที่เขาบินช่วงนี้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวรอเจอกันใช่
แสดงว่าเราก็ติดตามไบร์ทเหมือนกันเนาะ
ติดตามแน่นอนครับเราเป็น best friend อยู่แล้ว
เขารับรางวงรางวัลล่าสุดเป็นแบบว่าโอ้โห
โอ้โหสุดยอดมากเราก็ยินดีกับเขาด้วยครับเพราะว่าเราก็ ดี เอ็ม กับเขาหาเขาเหมือนกันว่าแบบโอ้ยยินดีอะไรอย่างเงี้ยแบบเท่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
แล้วเห็นไบร์ทเขาไบร์ทเขานี่ด้วยเนาะเดวิดเบคแฮม
ใช่โอ้สุดยอดเลยใช่คือแบบเบคแฮมก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่เราแบบติดตามแล้วก็ชื่นชอบตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ดีใจกับเขาด้วยครับ
แสดงว่าวันที่หนึ่งเราจะได้เจอออกงานคู่กัน
เราจะได้
ใช่วันที่หนึ่งเนี่ยออกงานคู่กันครับผมก็ฝากด้วยครับ
โอเคขอบคุณวินครับขอบคุณวินครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวขอ
อ่ะ
ขอซับหน้านิดนึงก่อน
อ่ะได้ได้
น้องขอซับหน้า ว่าเอานะ